ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส ท่องศัพท์วันละสิบคำ
Plant, plant.
พืช
Playground, playground.
สนามเด็กเล่น
Plum, plum.
ต้นพลัม
Plumber, plumber.
ช่างประปา
Pocket, pocket.
กระเป๋าหรือถุงใบเล็กๆ
Poem, poem.
บทกวี
Pull, pull.
การสำรวจความคิดเห็น
Porridge, porridge.
อาหารเช้าที่ทำจากข้าวโอ๊ตใส่นม
Powder, powder.
ผง แป้ง ฝุ่น
Practice, practice.
ซ้อม ฝึกซ้อม ฝึกหัด วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรี สำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ